أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله على نبينا محمد الداعي إلى الحق وإلى صراط مستقيم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความ สันติความเมตตาปราณีความจำเริญและความโปรดปราน จาก เอกองค์อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้าองค์เดียวที่แท้จริงโปรดมีแด่ท่านพี่น้องผู้รับชมรับฟัง รายการทุกท่านครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการแสวงหาความจริงท่ามกลางความแตกต่างท่านพี่น้องครับครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้ฝาก ได้ทิ้งท้ายเอาไว้ ว่า แนวทางการทำงาน ของชาวสะลัฟ เราเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะตามสะลัฟตามสูตรนบีสูตรสะลัฟเนี่ยเฉพาะการทำอิบาดัตการละหมาดการถือศีลอดการจ่ายซะกาตการทำฮัจญ์การอาบน้ำละหมาด การอาบน้ำยกหะดัษการที่เป็นอิบาดัตที่เป็นภาคปฏิบัติ ไม่ใช่ว่าเราเพียงพอแล้วที่เราจะได้ชื่อว่าตามซอฮาบะห์หรือตามสะลัฟ ในเรื่องนี้อย่างเดียวไม่ใช่สะลัฟได้ วางแนวทางเอาไว้อีกแบบหนึ่งอีกอย่างหนึ่งไม่ใช่อีกแบบอีกอย่างหนึ่งที่เราจะต้องปฏิบัติตาม ที่เราจะต้องปฏิบัติตามโดยเฉพาะผู้ที่มีความรู้อันนี้เน้นเลย การละหมาดการถือศีลอดการจ่ายซะกาตการทำฮัจญ์การอาบน้ำอันนี้เน้นทั่วไปประชาชนทั่วไปต้องตามนบีต้องตามซอฮาบะห์นบีอันดับหนึ่งซอฮาบะห์รองลงมาหลังจากนั้นลูกศิษย์ซอฮาบะห์ลูกศิษย์ของลูกศิษย์ซอฮาบะห์300 ปีเรียกว่าสะลัฟหัวหน้าสะลัฟคือซอฮาบะห์ลูกศิษย์นบี นะครับ เราจะต้องตาม สะลัฟตามบรรดาซอฮาบะห์ในการปฏิบัติศาสนกิจของใครของมันทุกคนจะต้องตามแต่สิ่งที่เราจะเน้นในวันนี้คือสิ่งที่สะลัฟได้วางแนวทางเอาไว้อีกอย่างหนึ่งก็คือการทำงานศาสนาการเผยแผ่อิสลามสำหรับนักรบ อิสลามทั้งหลายนักทำงานอิสลามทั้งหลาย จะต้องเน้น เพราะฉะนั้นการพูดคุยในวันนี้เราจะเน้นสำหรับคนที่ทำงานอิสลามคนที่ได้ชื่อว่าเป็นอาจารย์เขาเรียกว่าอาจารย์อามีนอาจารย์นู่นอาจารย์นี่หรือเช็คคนนั้นเช็คคนนี้หรืออาจารย์คนนั้นอาจารย์คนนี้หรืออุสตาดคนนั้นอุสตาดคนนี้บาบอคนนั้นบาบอคนนี้ที่ได้รับการยกย่องจากประชาชนให้เป็นผู้ที่สอนศาสนาเนี่ยเราจะเน้นว่า สะลัฟเนี่ย เขาได้วางแนวทางการทำงาน จะทำทั้งทีต้องมีแนวด้วยต้องทำเป็นด้วยต้องทำตามแบบสะลัฟด้วยนะครับ
อืม
ขอย้ำนะครับจะทำงานศาสนาทั้งทีนี่ก็ต้องตามแบบสะลัฟที่เรียงลำดับความถูก เรียงลำดับก็ความสำคัญอันไหนก่อนอันไหนหลังสะลัฟก็วางแนวทางเอาไว้ให้ด้วย จะคิดเองไม่ได้
อืม
คิดเองตามใจชอบสอนอย่างเงี้ยทำไมอ่ะ ใครจะสอนยังไงก็สอนฉันจะสอนแบบนี้ฉันชอบสอนแนวนี้
อืม
สบายๆของฉันไม่ต้องคิดอะไรมาก ได้หรือเปล่า ใครจะบู๊ก็บู๊ไปอาจารย์อามีอาจารย์ชริฟบู๊ก็บู๊ไปบู๊ไปสองคนกันแล้วกันฉันจะสอนให้คนละหมาดตามซุนนะห์ให้ถูกกันแล้วกัน
อืม
ฉันจะสอนคนให้อาบน้ำละหมาดตามซุนนะห์นบีฉันจะสอนคนให้ทำฮัจญ์ตามซุนนะห์นบีกันแล้วกันอาจารย์อามีนจะบู๊กับชีอะห์ก็บู๊ไป เราไม่ชอบอย่างนั้นจะได้ไหมอาจารย์อามีนเดี๋ยวให้อาจารย์อามีน พบปะทักทายพี่น้องแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันในประเด็นนี้
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته
อาจารย์อามีนอย่างที่ผมได้บอกไปแล้วว่า นักทำงานศาสนาคนใดอาจารย์ท่านใด ที่จบนอกโดยเฉพาะจบนอกเราเน้น แล้วจบซาอุดีจบมาดีนะ
ครับ
เราเน้นเสมอจบมาดีนะได้ทุนไปเรียนฟรีตั๋วไปกลับฟรี ได้เงินเดือนได้ทุนส่งหนังสือกลับมาบ้านฟรีเรียนสบาย นอนสบายอยู่กินสบายฟรีทุกอย่างโดย ทางซาอุดีคาดหวังว่าคนเหล่านี้จะกลับมาปกป้องซุนนะห์ตามแนวทางของเชคมูฮัมหมัดอิบเนอับดุลวะฮับขอย้ำนะครับกลับมาปกป้องซุนนะห์จากแนวทางที่บิดเบือนทั้งหลายเหมือนกับที่เชคมูฮัมหมัดอิบเนอับดุลวะฮับได้ทำมาแล้ว
อืม
จึงมีวันนี้ของซาอุดีอาระเบียได้
อืม
จึงมีวันนี้สำหรับนักศึกษาที่ได้รับทุนไปเรียนได้ แล้วขอฟังให้จบ นะครับขอฟังให้จบนักศึกษาท่านใดที่จบมาแล้วและเป็นอาจารย์เป็นครู
อืม
ได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้สอนศาสนาที่ได้ทำงานปกป้องอิสลามแล้วในด้านหนึ่งด้านใดไม่ต้องด้านชีอะห์ก็ได้นะอาจารย์
อืมครับ
ในด้านหนึ่งด้านใดปกป้องนะครับขอย้ำว่าปกป้องในที่นี้คือแนวทางไหนที่บิดเบือน
อืม
โต้หักล้างและชี้แจงว่าบิดเบือนอย่างไรนี่ก็เรียกว่าปกป้องถ้าได้ทำตรงนี้แล้ว เราขอให้อัลลอฮ์ตอบแทนท่านมากๆเราขอให้อัลลอฮ์ตอบแทนท่านมากๆในการทำงานตรงนี้และเราจะทำงานร่วมกัน แล้วโทรมาคุยกันได้เหมือนกับอาจารย์วันเมื่อวานที่ผ่านมามีพี่น้องท่านหนึ่งจบอิรักมา
อืม
มหาวิทยาลัยซัดดัมเลยชื่อมามีชื่อต่อผมจำไม่ได้โทรมาเนี่ยได้รับที่อาจารย์อามีนพูดอย่างเงี้ยเราบอกเนี่ยทำงานร่วมกันโทรมาเลยใครเชี่ยวชาญด้านไหนเฉพาะด้าน
อืม
โทรมาเราต้องการคนเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน เราจะเปิดเวทีให้ท่านได้ทำงานด้านแต่ท่านต้องเก่งเฉพาะด้าน ปกป้องอิสลามให้พ้นจากแนวทางที่บิดเบือนได้ ปกป้องอิสลามได้ใครที่จบมะดีนะห์มาได้รับทุนอย่าเสียใจนะอย่าโกรธเราที่เราพูดอย่างนี้เพราะเราพูดเราไม่รู้ว่าใครทำบ้างแต่เราพูดเพื่อเตือนสติเหมือนกับเราไปฟังคุตบะห์ คอเตบอกอิตตะกุลลอจงยำเกรงอัลลอฮ์ตกลงนี่คนมาฟัง คุณบอกผมไม่ยำเกรงอัลลอฮ์เหรอเปล่าเขาพูดเพื่อเตือนสติทุกสุข
คืออาจารย์ชริฟ
เป็นสูตร
สำนวนไทยเนี่ยเขาเรียกว่ากินปูนร้อนท้อง คือผมมั่นใจว่าคนที่อยู่ในแวดวงศาสนาคนที่ทำงานศาสนาโดยเฉพาะคนที่ต่อสู้เพื่ออิสลามเนี่ยเวลาเขาพูดอย่างนี้เขาไม่เดือดร้อนหรอกถ้าเขาทำ
ไม่เดือดร้อน
ผมถามนะอาจารย์ชริฟ สิ่งที่เราพูดกันมาทั้งหมดไม่ว่าจะเรียกร้องให้คนหักล้างความเท็จต่อสู้เลยเดี๋ยวเราจะอภิปรายว่าการทำงานศาสนาควรจะเป็นอย่างไรในสังคมปัจจุบันผมถามเลยว่าเราพูดอย่างเงี้ย เชคริดอเดือดร้อนไหม
ไม่เดือดร้อน
เพราะอะไร
ก็เขาทำอ่ะ
ใช่ไหม
อาจารย์ฟริดเดือดร้อนไหม
คือ อาจารย์ฟาริดเดือดร้อนไหมมีทำไมพูดอย่างนี้ เขาไม่เดือดร้อนเพราะเขาทำแต่คนที่มีลักษณะที่เวลากินปูนร้อนท้องเนี่ยเพราะโดยลักษณะแล้วไม่ทำอะไร
แม้กระทั่งอาจารย์อามัดก่อวิทักษ์ที่อ่านข่าวสารนัวอะไรอยู่เนี่ย
ใช่ ใช่
ก็ไม่เดือดร้อน
เขาไม่เดือดร้อน
ก็แกทำไง
ก็แค่ทำ
แกอ่านข่าวแต่แกก็ทำ
ใช่
เห็นไหมล่ะไม่ทิ้งไงเวลาแกอ่านข่าวชีอะห์นี่เราให้เครดิตบอกแล้วเวลาแกเอาข่าวอ่านข่าวชีอะห์
ไม่ทิ้ง ใช่
แกไม่อ่านข่าวอย่างเดียวแกบอกเลยเนี่ยชีอะห์เป็นแนวทางที่บิดเบือนใช่ไหม
ใช่
คือพี่น้อง เราเนี่ยไม่ได้ให้พี่น้องเนี่ยจะมาเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านชีอะห์ด้านอะไรทุกคนนะถ้าเป็นได้ก็ดีแต่ถ้าเป็นไม่ได้เนี่ยให้ความร่วมมือกันว่าถ้าเรารู้แล้วว่าแนวทางชีอะห์เป็นแนวทางที่บิดเบือน
คือ
จะสอนเรื่องฟิกจะสอนละหมาดซุนนะห์ตามนบีจะสอนอะไรแทรกไปหน่อยแทรกไปหน่อยว่าพี่น้องตอนนี้มีแนวทางลัทธิชีอะห์ต้องระวังแทรกไปหน่อยช่วยกันแทรกและถ้าพี่น้องท่านใดเนี่ย ได้ทำงานปกป้องศาสนาในด้านที่ไม่เกี่ยวกับชีอะห์น่ะและขอร้องให้เราแทรกไปเราก็จะแทรกให้เหมือนกับที่เราขอร้องพี่น้อง
ใช่ ครับอาจารย์ชริฟคืองี้ก่อนที่เราจะพูดถึงอะไรทั้งหมดเหล่านี้นะแม้กระทั่งเรื่องมุญัดดิดเรื่องอิหม่ามมุฮัมมัดอิบนุอับดุลวะฮาบเรื่องใครก็ตามเนี่ย ขั้นแรกที่อยากจะพูดเลยก็คือตกลงในสังคมไทยนี้ตั้งคำถามง่ายๆนะวันนี้เป็นการเปิดโจทย์เปิดปมกันอะสมมติตกลงในสังคมไทยเนี่ยผู้รู้อาจารย์ชริฟต้องเข้าใจนิยามผู้รู้
อืม
ผู้รู้คือคนที่เรียนศาสนาโดยตรง
อืม
จบมาจากต่างประเทศอะถ้าไม่จบจากต่างประเทศก็เรียนศาสนาโดยตรงมา
อืม
เข้าใจอิสลามดีกว่าชาวบ้านทั่วๆไปที่ไม่ใช่ชาวบ้านอาจารย์ชริฟ
รู้ภาษาอาหรับอย่างดี
รู้ภาษาอาหรับด้วยเนี่ย สังคมของเราทุกวันนี้นะโจทย์ของเราคือผู้รู้มีหน้าที่ทำอะไรและถ้าผู้รู้จะทำงานศาสนาเนี่ย คือมีหน้าที่ทำอะไรรู้กันอยู่แหละว่าต้องทำงานอิสลาม
ก็สอนศาสนา
แต่ถ้าผู้รู้ต้องทำงานศาสนาเนี่ยผู้รู้จะต้องเรียงลำดับอะไรขึ้นก่อนอะไรมาก่อนอะไรมาหลัง
วันนี้อาจารย์จะมาตั้งมาตรฐานไม่อาจารย์ถ้าพี่น้องถาม
จะต้องเคลียร์ตรงเนี้ย ครับ
อาจารย์จะมาตั้งมาตรฐานของอาจารย์เองเลยวันนี้แล้วให้แค่
คือไม่ใช่ตั้งมาตรฐาน
บังคับให้คนอื่นทำตาม
เราจะตั้งมาตรฐานที่ศาสนาตั้งและก็ตามที่สติปัญญาและมนุษย์ที่มีเหตุผลจะยอมรับร่วมกัน
ว่ามันน่าจะสอนอย่างนี้ก่อน
ว่ามันน่าจะสอนอย่างนี้เพราะถ้าไม่คุยตรงนี้ยกมุญัดดิดยกอิหม่ามมุฮัมมัดอิบนุวะฮาบมาก็เป็นแค่ สุญญากาศไม่มีความหมาย
เสพประวัติศาสตร์
ก็เป็นแค่การเสพประวัติศาสตร์ไม่มีความหมาย
อืม
เพราะฉะนั้นทุกคืออาจารย์ชริฟเดี๋ยวเราเข้าประเด็นกันเลยดีกว่า
เอาอาจารย์จะเข้าเลยเชิญ
เราเข้าประเด็นเลยอาจารย์ชริฟช่วยอภิปรายกับผมแล้วกัน
อืมอืม
อาจารย์ชริฟ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้แบ่งหน้าที่ของผู้ศรัทธาออกเป็นสองหน้าที่กว้างๆซึ่งเราก็รู้กันอยู่ดี
อืม
เรารู้คำนี้อยู่เสมอแต่เราไม่ตระหนักเราไม่เข้าใจความหมายที่แท้จริงของมัน
อืม อืม
อัลลอฮฺพูดไงตะมุรูนะบิลมะรูฟวะตันเฮานะอานิลมุนกัร
อืม
อัลลอฮฺบอกว่าประชาชาติที่ดีเลิศบรรดามุสลิมที่ดีเลิศเนี่ย ที่ถูกอุบัติให้เป็นแบบอย่างนะ
อืม
ที่เป็นแบบอย่างให้แก่มนุษยชาติเขามีลักษณะสำคัญอยู่สองเรื่องอาจารย์ชริฟ เรียกร้องไปสู่ความดีและห้ามปรามความชั่วเรื่องนี้เราพูดอยู่เสมอแต่วันนี้ต้องพูดให้เคลียร์ถ้าไม่เคลียร์ก็ไม่เลิก
อ่า ครับ อืม
จนกว่าท่านจะตอบรับในการเรียกร้องของอัลลอฮ์
เอา ให้เคลียร์
เอาให้เคลียร์
10 ตอนก็ได้พี่น้องเอา
อาจารย์ชริฟ แสดงว่าอัลลอฮ์แบ่งหน้าที่เป็นสองประการเรียกร้องไปสู่ความดีและห้ามปรามความชั่ว
อ่า อืม
สองหน้าที่นี้ไม่ใช่อันเดียวกัน
เอาอีกครั้งหนึ่งสองหน้าที่นี้
สองหน้าที่นี้ไม่ใช่เรื่องเดียวกัน
อาจารย์ยก
ถ้าเข้าใจว่าเป็นเรื่องเดียวกันเมื่อไหร่เจ๊งเมื่อนั้น
อาจารย์ยกตัวอย่างให้เป็นภาพหน่อยเห็นภาพหน่อย
ยก เอางี้
ว่าคนที่เขาคิดว่าเป็นเรื่องเดียวกันเขาจะเป็นไงเป็นลมไหน
เอางี้อาจารย์ชริฟเอางี้ดีกว่า ในสังคมของเราในประเทศไทยในและประเทศตัวดีเนี่ย
อืม
มีทั้งความชั่วและความดีเกิดขึ้นพร้อมกัน
อืม
การเรียกร้องสู่ความดีอย่างเดียวเนี่ยหรือ การเข้าใจว่าการเรียกร้องสู่ความดีก็เท่ากับห้ามปรามความชั่วไปโดยปริยายเนี่ยซึ่งเราบอกเป็นความเข้าใจผิดๆตัวอย่างที่เห็นชัด
อืม
ยังไงอาจารย์ชริฟ
เอายกเลย
สมมุติผม เป็นอิหม่ามเรียกร้องไปสู่ละหมาด
เอานำไปสู่ละหมาด
ผมอาซานผมสอนศาสนาให้คนละหมาดตามซุนนะห์
พอใจแล้ว
แต่ในหมู่บ้านของผมมีซ่องอยู่อาจารย์ชริฟ
มีเด็กสูบกัญชา
มีเด็กสูบกัญชามีใบกระท่อม
มีชีอะห์
คือยังไม่ต้องยังไม่ต้องเอาให้เห็นภาพง่ายๆมีซ่องมีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
การที่ผมบอกว่าผมเรียกร้องคนไปสู่ละหมาดแล้วแต่ผมก็ไม่กล้าที่จะไปด่าว่าซ่องเป็นสิ่งที่ผิดหลักการเพราะกลัวเจ้าของซ่องตีหัวเนี่ย
อืม
และก็ไปเข้าใจไปว่าถ้าผมเรียกร้องคนไปสู่ละหมาดซ่องก็จะหายไปเองเนี่ย
เท่ากับยับยั้งความชั่วไปแล้ว
เท่ากับยับยั้งความชั่วนี่เป็นความเข้าใจที่ผิด
อืม
เป็นความเข้าใจที่ผิด การถ้าสมมุติว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเรียกร้องสู่ความดีและห้ามปรามความชั่วเนี่ยเป็นเรื่องเดียวกันอัลลอฮ์จะแยกกล่าวทำไมมันซ้ำซ้อนอาจารย์ชริฟ
อืม อืม
ใช่ไหมอัลลอฮ์กล่าวติดกันแต่การที่อัลลอฮ์ แยกกล่าวเนี่ยเรียกร้องสู่ความดีและห้ามความชั่วคนละอย่างเนี่ย
อืม
อัลลอฮ์มุ่งหมายที่จะให้อะไรอาจารย์ชริฟจะให้เราทำอะไรจะให้เราสร้างกระบวนการในสองหน้าที่นี้โดยตรง
ครับ คือให้แยกชัดไปเลย
ให้แยกชัดเจนคือเมื่อแยกชัดแล้วนะอาจารย์ชริฟว่าหน้าที่นี้มันคนละอย่างนะและผู้ศรัทธาที่แท้จริงเนี่ย
ต้องทำสองอย่าง
ตามอุดมคติของอิสลามที่วางไว้ต้องทำสองอย่าง
ทำสองนะ
และเมื่อมันเป็นคนละอย่างกันแล้วเนี่ยระบบ วิธีการกระบวนการที่จะทำให้สองหน้าที่นี้มันดำเนินไปเนี่ย
อืม
มันจะต้องมีระบบที่แยกกันต่างหากโดยตรงไปเลย
แยกไปเลย
อายุตัวอย่างในชุมชนของเรามีระบบเรียกร้องสู่ความดีอะไรมั่งอะ
ครับ
มัสยิดก็เป็นหนึ่งในระบบเรียกร้องสู่ความดีหลายต่อหลายอย่างการสอนศาสนาให้รู้สุนนะรู้สูตรนบีที่ประกาศกันอยู่เนี่ย
อืม อืม
เป็นการเรียกร้องสู่ความดีเป็นระบบที่สร้างขึ้นมาเพื่อเรียกร้องสู่ความดีโดยตรงแต่ถ้าในสังคมเรามีโสเภณี มีใบกระท่อมมีลัทธิอุบาทมีลัทธิชาติชั่วมีสิ่งที่บิดเบือนอิสลามแต่เรากลับไม่มีระบบที่จะเข้าไปทำลายตรงนี้โดยตรงยกตัวอย่างเรื่องโสเภณีอย่างเงี้ย
อืม อืม
สมมุติในสังคมของเรามีซ่องอยู่
ครับ
มีโรงขาย ใบกระท่อมอยู่ หน้าที่ที่อัลลอฮ์ต้องการให้มุสลิมทำที่บอกว่าห้ามปรามความชั่วเนี่ย
อืม
คือการที่จะต้องมีวิธีการมีกระบวนการ
อืม
แยกต่างหากจากการเรียกร้องสู่ความดีเป็นกระบวนการที่จะห้ามปรามความชั่วจะทำลายใบกระท่อมจะทำลายโสเภณีโดยตรง
อืม อย่างไร
เพราะฉะนั้นในรัฐอาจารย์ชริฟในประเทศเนี่ย ทุกคนที่มีสติปัญญาอาจารย์ชริฟประเทศทุกประเทศเนี่ย
อ่า
นอกจากจะมีการรณรงค์ให้มนุษย์ในรัฐมาถึงให้ประชาชนในประเทศเนี่ย
อืม
ทำความดีแล้วเขายังมีระบบกฎหมายห้ามปรามความชั่วโดยตรง
แน่นอน
นี่มนุษย์ทุกๆคนทุกๆศาสนาบนโลกก็ยังต้องยอมรับในการแบ่งหน้าที่สองอย่างนี้
อาจารย์ผมถามอาจารย์ทีวีสี่ช่องปฏิเสธไหมพี่น้องก็ดูกันประจำทีวีสี่ช่องเนี่ย
ใช่ ใช่
ทำหน้าที่เรียกร้องความดีแล้วยัง
เรียกร้องแล้ว
ส่วนใหญ่จะ perfect จะแจ๋ว
ส่วนใหญ่จะ perfect จะแจ๋วแล้วใช่
จะแจ๋วเขาเรียกร้องสู่ความดี
ใช่
แล้วเขาไม่ห้ามความชั่วหรือใบกระท่อมเขาก็ห้าม
ห้าม ปรามความชั่วนะมีห้ามปรามความชั่วนะมีแต่ถ้าผมจะถามอาจารย์ชริฟนะ
มี อืม
อาจารย์ชริฟกล้าปฏิเสธไหมทุกวันนี้สังคมของเราเรียกร้องสู่ความดีมากกว่าห้ามปรามความชั่ว
ใช่
ตามที่เห็น
ถูกต้องสอนสุนนะสอนให้คนรู้อะไรดี
คือประการที่หนึ่งอาจารย์ชริฟ ประการที่หนึ่งที่เป็นปัญหาในลักษณะเนี่ยที่เกิดขึ้นที่เรียกร้องสู่ความดีมากกว่าห้ามปรามความชั่วเนี่ยเพราะอะไรอย่างที่ผมบอกเพราะสับสนเป็นอย่างเดียวกัน
อืม
นี่คือประการแรกก่อน
ครับ
ประการแรกก่อนสับสนว่าเป็นอย่างเดียวกัน อาจารย์ชริฟมองตัวอย่างง่ายๆทำไมในสังคมของเราถึงมีสถาบันสอนศาสนาถึงมีมัสยิดถึงมีอย่างนั้นอย่างนี้ที่อยู่ในความหมายของการเรียกร้องสู่ความดีแต่ทำไมไม่มีสถาบันที่สร้างขึ้นมาเพื่อทำลายความชั่วโดยตรง
อืม สร้างขึ้นมาเพื่อทำลายความชั่ว
อย่างเช่นมีสถาบันสอนฟัรดูอีนเรียกร้องสู่ความดีไหมแล้วทำไมไม่มีสถาบันถล่มชีอะห์โดยตรง
ใช่
ชีอะห์ความชั่วไม่ใช่
ใช่
ไอ้นี่ผมยกตัวอย่างที่เราทำกันอยู่
อืมถูกต้อง
หรือเหมือนที่ผมเคยเขียนบทความ ในสังคมของเรามีสถาบันที่เรียกร้องสู่ความดีในด้านสังคม
อืม
ใช่ไหมมีมัสยิดเป็นสถาบันศาสนาหนึ่งเรียกร้องสู่ความดี
อืม
มีโรงเรียนสอนมีอะไรสอนแต่ทำไมไม่มีวิธีการที่จะทำลายความชั่วในสังคมโดยตรงบ้าง
โดยตรง
โดยตรงทำไมไม่มีบ้าง
ขอย้ำว่าโดยตรงตรงจุด
ทำไมไม่มีบ้าง ตรงนี้เป็นหลักฐานยืนยันไหมว่าการห้ามปรามความชั่วน้อยกว่าการเรียกร้องสู่ความดี
อาจารย์และนี่ความชั่วทั่วๆไปที่คนเรียกร้องกันอยู่ยังน้อยและความชั่วที่ความ
อย่างน้อย เดี๋ยวอีกขั้นหนึ่งอาจารย์ชริฟตรงนี้อีกขั้นหนึ่งเราได้ข้อสรุปตรงนี้แล้วนะให้พี่น้องเห็นภาพทีละก้าวนะ
โอ้โหเนี่ย อืมอืม
ว่าหน้าที่นี้มันคนละอย่างกัน
อืม
เพราะฉะนั้นอาจารย์ชริฟถ้าผมจะถามอาจารย์ชริฟว่าถ้าเราจะเลือกทำสักอย่างก่อน
อืม
จะทำอันไหนก่อน ถ้าวันนี้เราบอกว่าทำสองอย่างมันยากเราไม่ใช่สลัฟเราไม่ใช่มุญัดดิดเราไม่ใช่นบีผมจะถามว่างั้นถ้าเลือกเอาสักอย่าง คนที่รักอิสลามจริงต้องเอาอะไรมาก่อนระหว่างสองหน้าที่เนี่ย
เขาต้องห้ามความชั่วก่อน
ต้องห้ามความชั่วก่อนเพราะอะไรอาจารย์ชริฟ
คือความชั่วมันจะเป็นผลให้คน คือ
คืออาจารย์ชริฟโดยธรรมชาติแล้วนะอาจารย์ชริฟโดยธรรมชาติมนุษย์ไม่ไปสู่ความดีเพราะ มนุษย์ไม่ไปสู่การทำความดี
อืม
มนุษย์มีอุปสรรคในการทำความดีเพราะมีความชั่ว
ความชั่ว อืม
แสดงว่าการเรียกร้องสู่ความดีอย่างเดียวเนี่ย
มันไม่ทำ
มันยังไม่ใช่เงื่อนไขที่จะทำให้ความชั่วตายโดยตรง
โดยตรงโดยตรง
มันไม่ใช่ส่งผลทางตรง
อ่า
แต่อาจารย์ชริฟแต่ถ้าการทำลายความชั่วโดยตรงมีอยู่ มนุษย์จะเอนเอียงไปสู่การทำความดีโดยอัตโนมัติด้วย เพราะมนุษย์ที่ไม่ทำความดีเพราะมีความชั่วขวางไง
อืม อืมอืม
ใช่ไหมอาจารย์ชริฟนี่โดยพื้นฐานมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้
อ่าอ่า
มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้
ครับ
มนุษย์ไม่ยอมทำความดีก็เพราะมีความชั่ว
อืม
มีความชั่วอยู่ยกตัวอย่างให้เห็นภาพในสังคมอาจารย์ชริฟ เป็นเงื่อนไขไหมคนคนหนึ่งไปละหมาด5เวลา
อืม
และในหมู่บ้านในชุมชนที่เขาอยู่เนี่ยก็มีซ่องด้วยนะ
อืม
เป็นเงื่อนไขไหมว่าการที่เขาไปละหมาด5เวลาแล้วเขาจะไม่ไปซ่อง
มันคือมัน
โดยพื้นฐานคนที่ละหมาด5เวลาเราอาจจะมองว่ามี
ก็ไม่ไปอ่ะ
ไม่ไปซ่องแต่ไม่ใช่เงื่อนไข
ไม่ใช่เงื่อนไขตายตัว
ไม่ใช่เงื่อนไขตายตัว
อืม
ถ้าสักวันหนึ่งเขาเกิดความต้องการทางเพศขึ้นมาเขาเกิดการยั่วยุขึ้นมา
อืม
เข้าใจไหม
อืม
งั้นแสดงว่าการเรียกร้องสู่ความดีเนี่ยไม่ได้เป็นเงื่อนไขที่จะทำลายความชั่วโดยตรง
อาจารย์เรายังยกตัวอย่างซอฮาบะห์ท่านหนึ่งเลยที่เป็นคนที่ติดเหล้าอ่ะ
ติดเหล้า
คนคือซอฮาบะห์ไปแถวหน่อยนะแต่ว่าละหมาดครบแน่นอนอยู่แล้วซอฮาบะห์
ใช่ใช่ ละหมาดครบแน่นอนใช่
แต่ว่าก็กินเหล้าไงเห็นไหมไม่ใช่เงื่อนไข
แล้วกินเหล้าใช่ไม่ใช่เงื่อนไขเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยลักษณะแล้วเนี่ยการห้ามปรามความชั่วจะต้องเป็นหน้าที่ที่ต้องมาก่อนอาจารย์ชริฟเราได้แง่คิดจากหะดีษต้นหนึ่งหะดีษจากท่าน
อืม อืม
อิหม่ามบุคอรีหะดีษนี้ให้แง่คิดเราวิเศษ
อีก 3 นาทีอาจารย์
และเป็นหะดีษที่ท่านอิหม่ามมุฮัมมัดอิบนุอับดุลวะฮาบก็ยกมาเพื่อที่จะยืนยันว่าการห้ามปรามความชั่วต้องมาก่อนการเรียกร้องสู่ความดี
อืม
ท่านฮุไซฟาบินยามานได้กล่าวไว้ว่า ยะกูลูกานันนาสุยัสอาลูนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอานิลค็อยริวะกุนตุอัสอาลูฮูอานิลชัรริมะคอฟะตะอัยยุดริกานี
อืม
ท่านฮุไซฟาบินยามานรอฎิยัลลอฮุอันฮุบอกไว้ว่าประชาชนโดยทั่วไปเนี่ยมักจะถามท่านนบีในเรื่องสิ่งที่เป็นความดีความดีคืออะไรยังไง
นี่หะดีษนบี
หะดีษบุคอรีซอฮีฮ์อาจารย์ชะรีฟ
เอาอีกทีอีกที
ท่านฮุไซฟาบินยามานบอกว่าประชาชนคือบรรดาซอฮาบะห์นั่นแหละ
อืม
คนทั่วๆไปเนี่ยชอบถามท่านนบีในเรื่องที่เกี่ยวกับความดี
อะไรคือความดีอะไรคือความดี
อะไรความดีโอ้คือนั่นแหละเรียกร้องสู่ความดีนั่นแหละแต่ฉันเนี่ยอยากจะถามนบีในเรื่องที่เป็นความชั่ว
นั่นน่ะเห็นไหม โอ
อยากจะถามนบีในสิ่งที่เป็นความชั่วเพราะฉันกลัวว่าความชั่วนี้จะเข้ามาทำลายความดีที่มีอยู่เข้ามาประสบแก่ตัวฉัน
้ โอ้โห เห็นไหมท่านพี่น้องเรียบร้อยเลยท่านพี่น้องก่อนเดี๋ยวอาจารย์ตอนหน้ามีอีก
เรียบร้อย ตอนหน้า
พี่น้องยกตัวอย่างนะน้ำเหยือกหนึ่งน้ำเหยือกหนึ่งไม่ต้องแก้วหรอกเหยือกใหญ่กว่าแก้วน้ำเหยือกหนึ่ง พี่น้องเอาปัสสาวะหยดไปสัก3หยด
อืม
เรียบร้อยไหม ทั้งที่น้ำมันก็ส่วนใหญ่
ใช่
น้ำบริสุทธิ์เนี่ยส่วนใหญ่แต่มีสิ่งสกปรกแค่3หยด
ใช่ สามหยด
น้ำทั้งเหยือกเรียบร้อยเลย
อืม
เห็นไหมเหมือนกันคนดีจะเยอะแยะขนาดไหน
อืม
ถ้าลัทธิบิดเบือนเข้ามาเมื่อไหร่
อืม
ระวังคนดีเนี่ยจะถูกเชื้อแพร่กระจาย
อืม
ทำให้เสพลัทธิที่บิดเบือนถึงแม้ยังไม่เข้ารีดลัทธิอย่างกะชีอะห์เนี่ยยังไม่เข้ารีดนะแต่อาจจะสองจิตสองใจอาจจะไขว้เขวเรียบร้อยไปแล้วโดนพิษโดนเชื้อไปเรียบร้อยแล้ว
อืม
นะครับอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์หะดีษต้นนี้ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้จากลาไว้เพียงแค่นี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์